แก วันนี้เพื่อนฉันชวนมาไดรฟ์กอล์ฟ ใดๆคืออุปกรณ์ค่ะ ไม่เคยได้ใช้มาแปดปี กิ๊บเกิบวงเวิงมันจะรอดไหมล่ะ
นี่คือดีใช่ไหม เสียงดีนี่
โชคดีเว้ย กิ๊บยังไม่พัง นุ่มสบายมือ แต่รองเท้าจะรอดไหม ไม่ได้ใช้มาแปดปี โล่งค่ะ รอดค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม เริ่มเลย นี่ไม่ได้ประมาทนะ แต่เหยียบถาดไปหนึ่งกลุ่ม ของมันต้องเกิด feeling เนาะ ซ้อมลม หัวไม้ ตีทีตีลมไปก่อน โชะ หวังว่าของจริงจะไม่วืดเนาะ ลูกแรกในแปดปีของฉัน หัวห้าต้องเข้าฉันแหละ ประหนึ่ง พาสาม มีน้ำขวางหน้า กรุณาโฟกัสที่วง อย่าโฟกัสที่พุงกู เล็งแล้ว ยกสิคะ ยกสักทีสิคะ ตีค่ะ ขวาไป ตกน้ำดังจ๋อม เพื่อนคะ เขาให้มาตีกอล์ฟค่ะ ไม่ได้ให้มาทำงาน มา พามาดูวงของเพื่อนฉันบ้าง ผมคืออะไรคะสาว รุงรังมาก เล็งไปจะเห็นแต่ผมตัวเองไหมคะ อยากจะเอาหนังยางมารวบตึงให้ ว่าแล้วก็แขนตึงโกงตูดเล็กน้อย แต่ที่แน่ๆ ขอเล็งสักหนึ่งชั่วโมง วงของนางก็จะ slow motion หน่อย เสียงลูกมันก็เลยหวาน ว่าไม่ได้นะคะ ขออวดถุงก๊อฟใหม่ของเพื่อนหน่อย ถุงเก่าพังละสิท่า <laughs>